ทุกอันมันไม่เหมือนกัน
สิ่งนั้นใช่ไหม
ดังนั้นเวลาจะซื้อจะขายเนี่ยถ้ามันโดนหลอกให้ซื้อหนึ่งชิ้นเนี่ยเวลาจะขายคือมันไม่มีคนซื้อ อันเนี้ยเป็นเหตุให้ทำไมก.ล.ต.จึงไม่ให้
ใช่
Exchange เทรด
อ๋อ
NFT เพราะว่าเขาคิดว่าพอมันมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องเนี่ยมันทำไม่ได้ ก.ล.ต.เขาก็บอกว่าเขามองเห็นว่าไอ้ตัว NFT เนี่ย มันเป็นโทเค็นที่ไม่มีสภาพคล่อง นึกภาพอย่างนี้นะ
อืม
สมมติหนุ่ยวันนี้หนุ่ยเข้าไปซื้อเหรียญครับปุ๊บในราคาสมมติ341บาทตอนเนี้ย
ครับ
ปรากฏว่ามันร่วงลงมาเหลือ200หนุ่ยบอกไม่ไหวจะทิ้งแล้วหนุ่ยก็เอาไปเทขายได้
อืม อืม อา
มันมีสภาพคล่องรออยู่ มันมีคนรอซื้อรอขายในตลาด เพราะทุกเหรียญมัน
แน่นอน
fungible มันเหมือนกันหมด ขายเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่
มันไม่เหมือนกัน NFT เหมือนกัน พี่เข้าใจกลตได้
NFT มันเป็นงานศิลปะไง
ทุกอันมันไม่เหมือนกัน
สิ่งนั้นใช่ไหม
ดังนั้นเวลาจะซื้อจะขายเนี่ย ถ้ามันโดนหลอกให้ซื้อหนึ่งชิ้นเนี่ย เวลาจะขายคือมันไม่มีคนซื้อ อันเนี้ยเป็นเหตุให้ทำไมก.ล.ต.
ใช่
จึงไม่ให้ Exchange เทรด
อ๋อ
NFT เพราะว่าเขาคิดว่าพอมันมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องเนี่ยมันทำไม่ได้ แต่เราก็ถามว่าจะทำยังไงต่อ
อา
เขาก็บอกว่าเขาจะหา license ให้นะ หมายความว่าเขาจะหาวิธีที่ออกเกณฑ์สำหรับการทำกระดานเทรด NFT อยู่
อา
อันนี้เป็นเกณฑ์ที่เขาออก
ปัจจุบันก.ล.ต. เขาอนุญาตให้การประกอบธุรกิจเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทไหนบ้างแล้วครับ
คืออย่างนี้ครับเขาเขียนตั้งแต่ต้นปี61แล้วล่ะกฎหมายออกไว้ดีมากนะครับว่า
อืม
อะไรที่มันเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลแบบที่ยังใช้งานไม่ได้ไม่พร้อมใช้ เช่นจะไประดมทุนเขา ไปออกเหรียญเพื่อเอาเงินมาทำแพลตฟอร์มแต่ยังไม่ทำเลย พวกนี้ต้องยื่นขอครับยื่นขอผ่าน ICO Portal อารมณ์มันจะเป็นแชร์ลูกโซ่คือแบบเอาเงินเข้ามาเดี๋ยวจะไปสร้างแพลตฟอร์มนะแล้วไม่สร้างสักทีอะไรเงี้ยแบบนี้ต้องขอครับ แล้วเขาก็จะดูเหมือนออกหุ้นเลยครับมีคนมี
อืม
FA มาดูมี ICO Portal มาบอกว่าเอ้ยมันจะ work ไม่ work อะไรเงี้ยอันที่2เนี่ยถ้าไม่ประกาศยกเว้นอันนี้ให้เนี่ยโลกมันจะเดินไม่ได้
อืม
ก็คือสิ่งที่มัน utility token พร้อมใช้ก็คือออกมาปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับเช่น voucher แลกบ้านโรงแรมบัตรเติมเงินโทรศัพท์อะไรอีกอะบัตรแต้มบัตรเครดิตอะไรเงี้ยคือสิ่งเหล่านี้มันเป็นสภาพมันเป็น
อืม อืม
digital asset เลยนะ มันคือสินทรัพย์ดิจิตอลโทเค็นเลยเพราะฉะนั้นมันพร้อมใช้ซึ่งมันถูกต้องแล้วครับแบบนี้
อืม ใช่
perfect สุดละเพียงแต่ว่าปัญหาที่ผ่านมาคือ
อืม
NFT เนี่ยมันพร้อมใช้ไหมตอนแรกเราคิดว่ามันพร้อมใช้เพราะซื้อแล้วได้ไฟล์ใช่ไหมครับตอนหลังเขาบอกไม่พร้อม
อืม
ไม่พร้อมก็ไปหาเกณฑ์มาก็จบ
การประกอบธุรกิจเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลต่อไปนี้ต้องได้รับใบอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอืม
อันที่หนึ่ง Exchange เนี่ยมันเป็น order book เสนอซื้อเสนอขายบนตลาดหุ้นเป็น license ใหญ่สุดแล้วล่ะเขาเรียกว่า
ใช่
Exchange หรือศูนย์ซื้อขายอันที่สอง
ครับ
broker เนี่ยคือเวลาหนุ่ยจะซื้อเขาจะพาไป
อืม
คือไม่รู้หรอกอยากจะซื้อเหรียญเนี่ยไปหาให้หน่อยอย่างเงี้ยเขาเรียก broker อะไรที่บ้านเราอย่างเช่น Kulap คือผมไม่ไปตั้งเทรดไม่ไปสมัครที่ไหนเลยอยากซื้อ
อา
Ethereum ก็ใส่เงินบาทเข้ามาเขาก็จะไปหามาให้แล้วขายให้ไปหาที่อื่นมาเราเรียกว่าโบรกเกอร์ต้องขอ
อืม อืม
license อันที่สามจะคล้ายๆ
อา
SuperRich คือตั้งโต๊ะมีเหรียญอยู่2อันบิตคอยกับเงินบาทเอาบาทมาบิตคอยไปบิตคอยมาเอาบาทไปอันนี้ต้องขอ
จะ
license ที่เรียก dealer แลกเงินคล้ายแลกเงินนะครับอันที่ต่อไป 2อันสุดท้ายเพิ่งมาใหม่คือที่ปรึกษาคล้ายๆเวลาจะวิเคราะห์หุ้นที่ทางการเงินนะครับก็ต้องมี
อ๋อ อืม อืม
license
ครับ
เพราะจะไปบอกเขาว่าหุ้นนั้นดีไม่ดีคล้ายๆกันต้องขอ
อา
license เป็นกองทุน
อีกหน่อยนักจัดรายการที่เกี่ยวข้องกับ Crypto ทั้งหลายเนี่ย
ต้องมี
อาจารย์ตั้มจะพี่บิทเราเนี่ย คุณคิม DeFi Daddy เนี่ยต้องมีใบอนุญาตการชี้นำตลาดเนี่ยต้องขออนุญาต
ใช่ใช่
ใช่ไหม Investment Advisor ซึ่งแน่นอนต้องสอบ อันนี้สุดท้ายมีผู้จัดการเงินทุนสินทรัพย์ดิจิทัล
ส่วน กองทุนก็คือเป็นบริษัทที่เอาเงินให้คนมาฝากแล้วเตรียมไปเล่นมาให้ ไปซื้อโน่นซื้อนี่คล้ายๆกองทุนปกติซื้อหุ้นนะครับ
งั้นตัวนี้ก็สวยงามดี
อันนี้มี
ถูกต้องแล้วที่
สวยงามดีครับ perfect แล้ว
นะอีกใบหนึ่งสินทรัพย์ดิจิทัลภายใต้การกำกับดูแลนะอีกอันหนึ่งจะมีคริปโตเคอเรนซีก็คือสกุลเงินใช่ไหมต่างๆโทเค็นดิจิทัลเพื่อการลงทุน
ครับ ครับ
investment token อันนี้ fan token ไม่เกี่ยวถูกไหม
ครับ
ครับ
แฟนโทเค็นเนี่ยเหมือนเขาประกาศห้ามตั้งแต่เดือนมิถุนามันมีการที่จะลากราคาได้ง่ายเกินไปเขาเลยประกาศห้ามเทรดนะครับห้ามเทรด
ข้อ2เนี่ยเป็นโทเค็นที่ใช้คำว่ายั่งยืนหน่อย
ครับ
ทำเป็น investment นะการลงทุนต่างๆนะอาจจะคล้ายๆพวก ICO ไหม ระดมทุนด้วย
ต้องผ่านครับ อันนี้คืออะไรก็ตามที่ลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนเนี่ยจะเป็น investment token นะครับถ้าต่างประเทศเขาเรียกว่า security token STO
อ๋อโทเค็นดิจิทัลเพื่อการใช้ประโยชน์
ครับ
utility token อันนี้เหมือน
ครับ
Popcoin
แดงๆไม่ต้องขอเขียวต้องไปขอ
อ๋อเข้าใจละเขียวต้องไปขอคือตัวนี้โทเค็นดิจิทัลเพื่อใช้ประโยชน์ utility token ไม่พร้อมใช้อ้าวพร้อมใช้กับไม่พร้อมใช้ต่างกันยังไง
ใช่ ออกปุ๊บต้องใช้ได้เลยเช่นถ้าจะ voucher โรงแรมออกวันนี้ต้องไปเจอโรงแรมก็จองได้เลย อันนึงบอกออกไปก่อนยังไม่เสร็จนะรอก่อนเดือนหน้าจะจองได้อย่างเงี้ยไม่พร้อมใช้ต้องไปขอ
อ๋อ คุณผู้ชมครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ